ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง ทีมงาน FC รฟท SRT นุครับ เดี๋ยววันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นกับ ทีมงาน หจก.อุดม พันล้านนะครับ ผมอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้จะพามาชม รถขุดค่าย KOBELCO Mark สิบ SK สองร้อย รุ่นสิบนะครับผม อันนี้เป็นงาน ชั่วโมง ขุดสระ นะครับผม อันนี้ วัยรุ่นขับนะครับผม อันนี้ขุดสระ ลึกจะอยู่ประมาณ สามเมตรครึ่งพอได้อยู่นะครับผม รถขุดรุ่นนี้ก็ถือว่า ใช้ดี มากๆเลยนะครับผม ก็ถือว่า แรง สุดๆ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้เก็บ งาน ปรับ พื้นที่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการดึงขอบ สโลปนะครับ พี่น้องนะ
ไม่ ไล่ไล่สดทอดใส่ล่ะ ฮะ
ไอ้สักประมาณสิบ
ประมาณ
กว่านาทีล่ะครับ
ได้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 จักกี่วิวแล้ว
โอ้ได้หลายวิวอยู่ไปไง
ฮะ แม่นบ่
แมน
ไม่ไม่ใกล้เติบ
ได้ประมาณสักหกพันกว่าวิว
แม่นโอ้ปานนั่นน่ะ
ครับ
ว้าย
ได้หลายอยู่โดนเติบ
แป๊บเดียวได้พันกว่าวิวแล้วก็ได้ <laughs> โอ้ยแม่นบ่
แมน
แน่นอนเดี๋ยววะ
แมน <laughs> อัดไอวิดีโอไอรีวิว
ไอ้เห็นเบิดเลยแม่นบ่
ฮะ
เห็นเบิดเลยแม่นบ่
เห็นแต่ไอ้โกเบนี่สิหลายกว่า
ฮะ
เห็นแต่ไอ้โกเบนี่สิหลายกว่าในโซนนี่
แม่นบ่
แมนสิมีส่วนใหญ่ก็สิเล่นแต่ไอ้ มักไฟกับซูเปอร์เอ็กแล้วก็ไอ้มักเทนกับไอ้มักที่กัน
อ๋อ
ก็เพราะว่าไอ้
อันนี้บ่ทันมีตัวนี้บ่ทันมีเข้าหลาย
บ่ทันได้มีไผเล่นรุ่นอื่นเลยส่วนส่วนใหญ่เขาสิเล่นแต่โกเบละเยอะที่สุด
แม่นบ่ เออแต่พ่อ พ่อมันบอกพ่อดังเชื่อแล้ว
นั่นแหละเพราะว่ามันใช้ดีนำประหยัดน้ำมันนำ
ไม่ดีแล้วเนาะ
นั่นแหละ
เออ
ถ้าเป็นรุ่นยี่ห้ออื่นน่ะก็ถือว่าแพงอยู่
อ่า
คันที่เจ้าซื้อมาก็สิอยู่ประมาณไอ้ราคาเริ่มต้นสี่ล้าน
อ่า
ต้นๆนั่นแหละ
นั่นแหล้ว
ซื้อสดมาเลย
นี่แล้วใหญ่ใหญ่สุดได้นี่
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
อ่า นี่แล้วใหญ่สุดกว่าหมู่แล้ว
นี่ละ ที่เจ้าเพิ่งเคยใช้งานได้ ปีแรกนี่แหละปีสองปี
อ่า
ดีแล้วได้ใช้รุ่นนี้ นำเอามาลองไอ้ใช้งานขุดไอ้ สระให้เบิ่ง
อ่า โอ้ยเฮ็ดงานมามาโดนแล้วสิเป็นปีแล้วแต่ว่าเฮ็ดอยู่แถวนางรองพุ่นอันนี้เอาโยกโยกมาเฮ็ดให้นาหนุ่ยซื่อดอก
นั่นละ อ๋อ ครับ
โยกมาเฮ็ดให้นาหนุ่ย
อ๋อ
อยู่นางรองงานหลายงานหลาย
งานรับถมที่เทิงขุดสระ
งานหลาย
อ๋อ งานหลาย
พอแล้ว เจ้าแค่นี้ก่อนพวกเขาเล็งโทรมาเล็งอีก
อ๋อ
โทรมาเล็งอีกแล้ว พอแล้วเอาได้ซ้ำนี่
เขาโทรมาทวงนำให้ไปเก็บงาน
เออท่วงแล้ว
อ๋อ
ท่วงแก้วอยู่ เออ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เออโฆษณาคืออัน ซับนั่นเนี่ยเขาเอิ้นเขาก็ซับ
ไอ้ ซับสไครบ์กดติดตามนั่นแหละ
เออเออ เออ
นั่นแหละ
นั่นแหล้ว